สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านผม Foremost Gamer ดีเกม เกมมันรู้ โอ้โหลืมไปว่ากูปิดเสียงเกมด้วยนะครับขอสักเวลาสักครู่ ก็เกมอุลตร้าแมนแบบวางแผนนะครับซึ่งผมแอบเล่นไปแล้วล่ะผมจำไม่ชื่อไม่ค่อยได้เนี่ยอุลตร้าแมนเอลไซสักอย่างเนี่ยแหละโอ้โหอ่าน ผมจำไม่ค่อยได้นะ วิธีการเล่นก็เล่นง่ายๆครับแค่วางแผนนะไม่มีอะไรมากครับ เล่นครับ สัตว์ โทรศัพท์กูนี่มันตีน้องมือตามแค่นิ้วก็ไม่ได้นะ มันกดข้อมูลครับกดซีรีส์โหมดนะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับอุลตร้าแมน ก็เกมอุลตร้าแมนแบบวางแผนมาซึ่ง ถ้าเป็นแนวต่อสู้แล้วก็มี Fighting Motion Zero Fighting Motion สอง Fighting Motion สอง Fighting Motion สาม Fighting Motion Rebirth ก็เป็นแนววางแผนนะผมเราก็ซึ่งเราก็ต้อง ซึ่งตอนแรกก็มีแต่ Zero นะครับ Zero หรือ Zero นะครับ ขออภัยอาจจะ lag หน่อยนะครับซึ่งเกมนี้มัน ค่อนข้าง lag อยู่แล้วซึ่งเกมนี้มันค่อนข้าง lag อยู่แล้วครับ เกมนี้มันก็ค่อนข้าง lag แล้วครับ ที่ดีไม่ใช่ว่ะ โอเคนะฮะ โอ้เช็ดไก่ โอ้ เอ็กใส่บัฟมันด้วยว่ะเฮ้ย ยิงใส่บัฟว่ะ มันไม่ตายอ่ะ ถ้าใส่บัฟมันตายนะเว้ย เฮ้ยนี่ซักเกอร์ ไอ้สลักเกอร์ไอ้ตัววอสีแดงครับ ไม่มีอะไรมากครับ คือผมเล่นถึงแค่ไดนานะ เฮ้ยเล่นถึงไดนาผมพูดผิดครับ นี่คือตัวของจีก้าครับ ซึ่งจะเอาตั้งแต่อุลตร้าแมนยุคแรก มาถึงเซโร่นะครับเซโร่หรือซีโร่อะไรครับ เออโดนครับ อืมจบแบบรวดเร็วแล้วกันนะ เกลียดว่ะ มันไม่ตายว่ะเฮ้ย ยังไม่ก้าวหนึ่ง ไม่โดน ลงดิสัตว์ลงมา มันขึ้นอยู่ว่าตัวละครกูจะหลบได้ไหมนะครับผมมันขึ้นอยู่แค่นั้นนะเอามึงกาดเว้ยเอาจริงเหรอมึงกาดอ่ะมึงคิดยังไงวะถึงกาดอ่ะ ถ้ามึง เอาตัวเฮ้ย ถ้ามึงกาดก็เสียใจนะน้อง ท่านี้มันแรงสุดเราบอกจริง ขนาดใช้ เอส พี แปดสิบอ่ะมันยังเบาเลยสเตทเทียเนาะ เหมือนเรารู้บาบาบาครับได้เอเอเอแต่ก็ได้ง่ายเกินไปครับ นะฮะนี่คือผมแอบเล่นไปแล้วนะ เซฟทับไปแล้วไม่มีอะไรมาก อุลตร้าแมนก็จะมาช่วยนะ ผมต้องเข้าแล้วจริงๆ อืม ไม่นะ อย่างนั้น ครับครับ ครับเพื่อใหญ่ของตัวเองครับ ตัวนี้เดินปุ๊บแม่ง frame rate ตกทุกรอบเลยว่ะเฮ้ย มันจะแหลกมากก็ขอไวยิงนะ ไม่โดนหรอฮะ ปรับภาพแบบคูณสองมันแหลกจังวะ ไม่ได้ปรับแบบคูณสองดิซึ่งมันให้อยู่แล้วไง เก็ตสปีดครับ ทำไมทีเวลาเซโร่มันซีโร่มันเดินแม่งเออ แม่งตบกูแล้ว ไม่อุลตร้าแมน หลบได้ไหมครับน้องหลบได้ไหมหลบไม่ได้ครับเต็มเต็มเลยครับ ปรับภาพ สาม ดี ด้วยดีเนาะแม่งก็แหลกไม่แหลกก็สุดยอดละ ซึ่งเกมนี้แกโหลดช้าเลยนะแค่แปดร้อย เอ็ม บี แตกไฟหนึ่งจิกเองอะ เดินมาหาที่ตายนะน้อง เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง เดินตรงนี้เดินบังซีโร่ว่ะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ พันห้า พันหก พันเก้าพัน งั้นก็สเปเซียมใส่ นี่แล้วกันสเปเซียมยาวืดไม่วืดเว้ย เข้ามาใกล้ๆครับ ไอ้สลักเกอร์โดนเต็มๆ มันตึ๊บเซโร่ตึ๊บตัวไหนก็ตายเว้ยเฮ้ยไม่จะเก่งไปไหนวะ ขอคิดก่อนนะกูจะตึ๊บตัวไหนครับ ตึ๊บยังไงมันก็ตายใช่ไหม ตึ๊บตัวกลางเหรอไม่ดีกว่า ไม่ไม่ตึ๊บยังไงมันก็ตายอ่ะ คงมาใกล้ๆเลยมา อืมงั้นเติมไหมเนี่ยมา กูปรับเขาโครงภาพต่ำเนี่ยไหมเนี่ยเออ ปรับแม่งเลยสัตว์ โอ้มันช่วยเฮียอะไรกูเลย อุลตร้าแมนไม่เคยหลบได้เนาะ อุลตร้าแมนมึงเคยหลบอะไรกับเขาบ้างได้บ้างนะ มึงตบเซโร่ โอ้มึงตบ เฮ้ยมึงมึงแค้นอะไรกับอุลตร้าแมนกูเนี่ยฮะ อุลตร้าแมนหลบได้บ้างเถอะสัตว์กูขอละ มึงแค้นอุลตร้าแมนขนาดนั้นเลยใช่ไหมได้ มึงเอาตีนกูไปแดกไหมโหแม่งไม่ตายว่ะ โหแม่งไม่เข้า โอ้โหแม่งสรุปกูเดินหนีได้ไหมไม่ได้เนาะ ได้สิสเปเซียมใส่แม่งเลย อีกดอกไปน้อง มันใช้ความคิดนะผมแต่ซึ่งตอนเนี้ย ชนะตรงนี้ปุ๊บกูต้องไปช่วยเอดอีกอะคิดดูดิ กูต้องไปช่วยเอดอีกอะคิดดู เห็นไหมครับท่านี้มันตีไม่ตายครับแป๊บนึง ท่านี้มันตีตายแน่นอนครับท่าเบอร์สองอะเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันตีตายไอ้สลักเกอร์มันโคตรแรงอะ แม่งจะแรงไปไหนวะ ส่วนมากเวลาผมเล่นเกมผมไม่ค่อยคิดหรอก แต่กูก็ไม่เข้าใจเนาะกูมาเล่นเกมแบบวางแผนทำไมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ไม่เข้าใจตัวเองนะกูมาเล่นเกมวางแผนทำไมนะครับ เกมนี้ตรงนี้ก็ต้องปรับ frame rate ใช่ไหม ถ้าไม่ปรับมันก็ lag แรง S A กูว่าละ เป็นแรง S เลยเว้ยเป็นแรง S ด้วยเว้ย ระดับดีกลายเป็น C กดถามว่า save เกมไหม save สิครับ ไม่ save ทำไมล่ะครับ ไม่ save ก็อยู่ไม่ได้เลยครับ เนี่ย S Killer น่ะเราก็ต้องสู้แบบเราก็ต้องมีงั้นอุลตร้าแมนเอทก็จะมาครับผม สู้ว่าเอทมาก่อนนะครับ แล้วก็โดนอะไรไม่รู้นะครับ สู้เจ้าเองเออ แค่นั้นครับมันก็โดนแช่แข็งมึงเลยครับ คือที่ในตอนนี้ที่ผมคิดก็คือ กูจะช่วยเอท ยังไง ตอนกูวางแผนไงกูถึงชนะมันผมแพ้ด่านนี้หลายรอบเลยอะ ถ้าคุณเล่นใช่ไหมอย่าให้อุลตร้าแมนตายเลยครับ ไม่งั้นมันจะไม่ปลดล็อกนะครับ กูก็ไม่เข้าใจมันจะปลดล็อกยังไงวะไอ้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 อุลตร้าแมนที่ถูกแช่แข็งอะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเนี่ยเนี่ยมันเขียนว่ารีเนี่ยอย่างเงี้ย แต่มันถูกแช่แข็งอยู่อะทำยังไงวะ เนี่ยมันถูกแช่แข็งเนี่ยเอดอะ ทำไงมันก็ปลดล็อกมันไม่ได้อะ ผมไม่รู้จะทำยังไงไง คือผมก็ยอมอะไม่รู้จะทำยังไงดีอะ ตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มาผมจะบอกอะไรให้คุณทุกคนรู้อย่างหนึ่งว่า กูไม่เคยปลดล็อกตัวละครได้เลย คือตอนนั้นกูไปเก็บสปิริตใช่ป่ะ เออใช่ตอนนั้นกูเก็บสปิริต ไม่ไม่ใส่ของอ๋อ ตอนนี้เอาผิดกดผิดเชี่ย เอาไปนะ ที่ตอนนั้นกูสปิริตข้างบนใช่ป่ะเออ ตอนนั้นจะไม่ผิดเซโร่มาอยู่ตรงนี้ คือตอนนี้ผมกำลังคิดกลยุทธ์อยู่ครับ ว่ากูจะช่วยบักเอดยังไงดี เนี่ยเออพอมาเดินมาตรงนี้ไหมครับ ผมไม่ผิดผมให้ซีโร่ขึ้นไปปังอ่ะ เนี่ยผมให้ซีโร่ขึ้นมาอย่างเงี้ยเออขึ้นมาตบกับมันอย่างเงี้ยแหละ เนี่ยแล้วก็ เดี๋ยวนะ มันลดห้าสิบใช่ไหมถ้าพูดใช้บัฟยี่สิบอ่ะ เออ เนี่ยคือผมต้องเอาให้ ซีโร่ไม่โดนตบเลยนะ หลบไม่ได้เอโหชิบหายเฮีย ไงอุ่นนี่ แผนการคุ้มกันครับ คือยอมสละอุลตร้าแมนก็ยอมมาเอ้าคือคุ้มกันอ่ะเอ้า เอ้ามือนิก และเซโร่กูทำไงวะเนี่ย โอ้ชิบหายแล้วไง มาก่อนไปกูขอยัดท่าสักดอกมามา ไม่โดนวะเฮ้ย เอาก็ท่าไม่โดนเอาเปลี่ยนร่างแล้วกันมา อ่าเพิ่ม เอช พี แล้ว คือผมอยากให้เอตายผมผมหวังจริงเลย อุ้ยชิบหาย โอ้ไม่ไม่ตกบุญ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 ละบุญกูละ หายหายมึนเถอะหายมึนหายมึน เอากำลังหายเฮีย อย่างงี้มันก็ตบกูดิ ไม่มันตบ โอ้โหยังไม่ตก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  ยังไม่ตกเว้ย เมื่อกี้ของผมคือฆ่าตัวให้อยู่ใกล้ที่สุดครับ ไม่โดนหรอวะ ถ้าตัวอยู่ใกล้สุดอ่ะก็ตอนนี้เอามา มึงมันไม่โดนเลยอ่ะ ตือเข้าไปจ่อใกล้ๆแม่งมา โดนแค่ตัวนี้ก็เอาเว้ยมา เอซิเลอร์ ก็เปิดแค่เอเบเลียมันไม่มีท่าไหนเปลี่ยนเลย มันไม่ตายวะ เอาตรงนี้ เออ เอาหลบได้เว้ย โอ้โห เหี้ย เอตู เอาชิบหายเลยกูขยับ ไม่ตายครับ ไม่ตาย ไม่ตาย ขอแค่เอ็ดไม่ตายกูพอใจแล้วมา ไม่เข้าเว้ย ต้องหาวิธีฆ่ามันตายวะ ไม่ตายวะเฮ้ย อื้อหือมันมาเกะกะกูอีกอะ มันไม่ตายอะชิบหายแล้วไงเอ็ดกู เอาเถอะกูเก็บเลือดอะ แล้วกูที่จะใช้ท่าสเปเชียล ชิปคอนเทอร์เมอร์ชิป เอ็ดครับ โนเอ็ดกูตายกูไปละกูเจอกันต่อพาร์ทหน้านะครับ